สวัสดีจ้า วันนี้ป้าขนุชก็มาฉีดยาฮอร์โมนนะคะ ทุกคนจ๋า ยาฮอร์โมนกับ ฆ่าเพลี้ยเนาะ วันนี้ขีดเองเลยนะคะ ทุกคน ลองประเดิม ที่มาจากสวีเดนประเดิม <laughs> ป้านุชก็ประเดิมมาแรกเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ลองดูซิว่าจะแพ้ไหมเอ่ย เนาะ มาดูกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ ทุกคนจ๋าป้าเตรียมมา2กระติกเลยเนาะ แบบชาร์จแบตเอาเนาะ เนี่ย แบบนี้ก็ใช้ดีมากนะคะ ทุกคน ใช้แบตแล้วก็พ่นขึ้นไปนะคะ เนี่ยตัวนี้ก็จะพ่นขึ้นไปบนยอดขนุนเนาะเนี่ย ป้าก็ใช้ยาฆ่าแมลงคู่กับ ยาดูดซึมเนาะยาดูดซึมทางใบนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็จะลงมือฉีดกันเลยนะคะ ทุกคน นี่ประมาณ6 โมงเช้าเนาะ ป้านุชก็จะฉีดแต่ขนุนอย่างเดียวเนาะ ส้มก็คงจะเอาไว้พรุ่งนี้ แบตหมดก็กลับบ้านนะคะ ทุกคนจ้า เดี๋ยวค่อยๆฉีดไป ตอนนี้ก็ให้ ฝรั่งไปดึงน้ำเนาะให้แฟนไปดึงน้ำกับพ่อให้ไปช่วย ไปดึงปั๊มขึ้นมา รู้สึกว่ากะโหลกจะใช้งานไม่ได้เนาะวันนี้ กะโหลกปั๊มเสียหรือไงไม่รู้เนี่ยเห็นไปซ่อมกันอยู่เดี๋ยวป้านุชก็จะ วันนี้ก็จะฉีดยาคนเดียวเนาะ ลูกก็ไม่สบาย ลูกเป็นความดันเนาะเป็นความดันสูงจัดอะ190เนี่ย เลยไม่ให้ทำงานช่วย ตอนที่ป้านุชไปสวีเดนนะคะ ทุกคน เขาก็ฉีดยาแบบนี้แหละ เขาคงจะแพ้หรือไงไม่รู้เนาะป้านุชก็เลยให้หยุด แต่ป้านุชต้องทำเองนะคะ ทุกคน บางครั้งป้าก็จะเอาเขามาขีด ถ้าหนอนลงเยอะ ตอนนี้หนอนมันก็จางๆลงไป ป้านุชก็จะทำเองมั่งนะคะ ทุกคนจ้า ป้านุชก็มารีวิวให้ดูก่อนเลยก่อนที่จะฉีดยาเนาะ รีวิวขนุนให้ดูก่อนนะคะ ทุกคน ขนุนของป้ามันก็โตประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ้า เนี่ย มันก็จะมีแทบทุกต้นแหละค่ะ ต้นเล็กๆแล้วก็ลูกเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ มันก็คะๆกันไป ป้านุชก็จะไว้ไม่มากเนาะเอาไว้แค่ ต้นละ3 ลูก4 ลูก5 ลูก แล้วแต่ที่เขาจะอยู่ได้เนาะต้นเล็กก็ลูกเดียว ต้นใหญ่ๆก็5 ลูก ไว้ประมาณนี้ค่ะ ไว้มากไม่ได้เดี๋ยวเกิดฝนลมมา เขาก็จะหักจะโค่นเสียหายเนาะทุกคน ทำขนุนก็ไม่ใช่ทำง่ายๆนะคะป้าอยากลองเนาะ เนี่ย อันนี้มันเป็นพันทองประเสริฐเนาะของป้า ปีกายนี้มันเพิ่งจะมีลูกปีกาย พ่อบอกว่าหวานหวานกินดีมากเลยกรอบหวานเนาะ แต่มันยังออกไม่เยอะไงปีกายนี้ พอปีนี้เริ่มออกทุกต้นเลยนะคะทุกคน แทบจะไม่มีเลยนะคะต้นไหนไม่มี ไม่จะไม่มีเลยค่ะทุกคน มีสาแล้วก็มีลูกมาติดมาเต็มเลย ตอนนี้ เริ่มแดดเริ่มออกแล้วนี่ป้าขีดมาพักแล้วนะ เนี่ย ขีดมาพักแล้วแดดเริ่มออกก็เริ่มจะหยุดเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าตอนเย็นๆก็ว่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ยาฮอร์โมนกับยาแบบนี้จะต้องฉีดช่วงเช้านะคะทุกคนช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ช่วงกลางวันนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวของตายหมดเนาะ เหนื่อยเหนื่อย <laughs> พูดไปหอบไป เฮ้ย นู่น สวนมันกว้างมากไงป้านุชก็จะไล่แต่ขนุน ไล่ขีดขนุนทุกอย่าง ทุกต้นไปเนาะ ส่วนหน่อไม้ก็ยัง ไม่ขีดเนาะ หน่อไม้ป้ายังไม่ขีด เดี๋ยวพอขีดวันนี้ถ้าฝนมันจะตกวันนี้นะคะพรุ่งนี้ป้าก็จะเร่งใส่ปุ๋ย เขาเรียกปุ๋ยอะไรเอ่ย ปุ๋ย อะไรนะ ปุ๋ยอินทรีย์ ที่เขาซื้อกันลูก20อ่ะ ป้าคิดว่าใส่ได้นะป้าจะลองดูสักต้นหนึ่งถ้าเกิดมันไม่ตายก็คงจะ <laughs> ดีเนาะแต่ต้องลองนะคะทุกคนป้าซื้อมาเยอะเลยเนาะ ยังไงป้าก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ป้านุชด้วยนะคะทุกคนจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านุชด้วยนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ